สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับสำหรับคลิปนี้พอดีวันนี้ได้มียูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงนะได้นำข้อมูลของเพจ ดังเพจหนึ่งไม่รู้จะดังมากดังน้อย หรือไม่ค่อยดังหรืออยากดัง น่าจะเป็นอยากดังมากกว่า เพจ FC ทีมงานอะไรนี่แหละ พอดีลุงน่ะก็ดูแล้วว่าเพจนี้โจมตีลุงมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ทีมงานทนาย เพชฌฆาตหน้าหยก เป็นทนายสายเทที่ได้พูดคุยกับลุงอยู่น่ะเรื่องเพจนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเกี่ยวกับผม นานไปถึงไหน ผม ก็ จากกับทีมงานทนายด้วยดี ทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ลุงเคารพ ในตัวทนายทุกท่าน ทนายไหนดี ผมก็ชื่นชม ทนายไหนไม่ดี อย่าว่าแต่คำขอบคุณเลยครับ เพจดังกล่าวนะเขียนบรรยายเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในบ้านกกอกใช้คำว่าจำเลยกับผู้สูญเสีย หาว่าเรียกคะแนนความสงสาร บรรยายไปว่าตอนนี้น่ะจำเลยเรียกคะแนนความสงสาร จัดงานมีตติ้งไปขัดแข้งขัดขากับทนาย9บาท ต้องขออนุญาต เอาคำพูดบางประโยคมาอยู่ในคลิป เป็นคำพูดของเพจดังกล่าว ที่เล่นงานลุงกับป้ามาโดยตลอด นี่แหละเขาเรียกว่าคำพูดส่อวาจากริยาส่อสกุล คนที่แอบอ้างตนเองว่าเป็นผู้มีปัญญาน่ะเรียนมาสูง มาทำการแบบนี้กับชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีทางสู้ ไม่มีโอกาสที่จะออกมาอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ ยังย้ำเสมอว่าถ้าใครไม่ลงพื้นที่ก็จะไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอะไรบ้าง แต่เพจดังกล่าวน่ะเอาภาพรูปภายในบ้านหลังหนึ่งขึ้นไปแปะในหน้าเพจตัวเอง แต่เผอิญบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านของจำเลย แต่เรื่องราวที่เขียนในเพจ เป็นเรื่องราวของจำเลยในคดีนี้ นี่แหละครับ มันส่อให้เห็นถึงพฤติกรรมกิริยาต่างๆ ของคนที่เป็นเพจดังกล่าว เล่นลุงมานานแล้ว ลุงไม่เคยตอบโต้ ว่ากล่าวให้เสียหาย แต่ครั้งนี้ข้อมูลเริ่มบิดเบือน เมื่อก่อนไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ใจ ลุงเคารพกับตัวทนายทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดได้ดังนี้ครับ วันนี้ลุงก็ได้เห็นคลิปของฝั่งผู้สูญเสียที่ออกมาทำคลิปอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างป้าคำใสภรรยาของพ่อฟื้น เมื่อเช้าน่ะลุงก็ได้ไลฟ์สด อธิบายเรื่องพื้นที่ที่เป็นลำห้วย ที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ลุงพูดเมื่อเช้าน่ะไม่เกี่ยวกับที่ส่วนบุคคลของเขา ที่ส่วนบุคคลยังไงก็เป็นที่ส่วนบุคคลทำรั้วรอบขอบชิดให้ถูกต้อง ลุงไม่ได้ไปพูดเรื่องที่ของเขาลุงน่ะพูดถึงบริเวณลำห้วยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ชาวบ้านต้องอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน จะหยิบจับหรือว่าไปหาหน่อไม้ หาปูหาปลาก็ต้องขออนุญาตบอกกล่าวแจ้งกันแค่นั้นเองให้เกียรติกันในการอยู่ร่วมกันของชาวบ้าน ลุงไม่ใช่ว่าไปถืออภิสิทธิ์ชนไปพูดอะไรให้คุณเขาเสียหาย แต่ถ้าเสียหายน่ะลุงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเข้าใจผิดกันซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ หลังจากที่ได้ดูคลิปป้าคำใส ได้นำรถจักรยานยนต์เข้าไปจอดในพื้นที่ของเขาซึ่งทำรั้วรอบขอบชิด มีรถจอดอยู่ ตามที่เขาอธิบายแต่มันห่างทีนี้น่ะช่างทำบ้านอยู่แต่ป้าคำใสไม่ได้บอกเขาก็คิดว่าไม่ได้ไปหาอะไรแค่ไปปล่อยกระทงแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็เอารถมาเลยน่ะและทีนี้ได้ฟังคำอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเขาก็ส่องให้เห็นทุกมุมว่าทำไมไม่เดินไปด้านข้างหรือว่าเลยไปอีกนิดนึงก็ลงไปที่ห้วยได้ก็แสดงว่าที่ส่วนบุคคลตรงนั้นใครจะเข้าออกนอกในก็คงต้องขออนุญาตต่อไปป้าคำใสก็รับทราบถ้าจะเข้าไปตรงนั้นก็ต้องขออนุญาตทุกครั้งด้วยเราเคารพการตัดสินใจของผู้สูญเสียขอบคุณที่คุณแม่ได้เรียกคนไลฟ์สดว่าคนโง่คืออย่างนี้ครับป้าคำใสเอาหลักฐานมาให้ดูหลักฐานของพระที่ให้แม่คำใสทำเพจไหนจะเอาไปแขวนก็ได้ขอบคุณที่ทำให้ผมดังเมื่อเช้าผมไลฟ์สดก็เอาผมไปแขวนอีกหลักฐานที่แม่ต้องนำสิ่งของเหล่านี้ไปปล่อยแม่น้ำเนื่องจากพระท่านทำนายทายทักแม่คำใสคิดว่าเป็นคนบ้านเดียวกันบรรดาเครือญาติกันไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับกกอกสงบมีแค่ริ้นบินมากวน หลายมื้อที่ผ่านมานี้ FC ลุงสบายใจขึ้นมาก สังเกตได้จากยอดคนดูใน YouTube ช่องต่างๆลดลงเรื่อยๆ เป็นเพราะทุกท่านเข้าใจเรื่องราวที่เกิดกับลุงป้า ดีว่าถูกโยนความผิดให้ ต่างคนต่างรอเวลาที่ลุงหลุดคดี หลายท่านจึงหายไปสนใจตามคดีหรือเรื่องราวอื่นๆ ส่วนคนที่ฟัง YouTube ฝ่ายลุงก็เพื่อความสนุกเหมือนเดิม พูดถึงริ้นตัวเล็ก จี๊ดแทบมองไม่เห็นมีหลายตัว แต่ที่กวนลุงป้ามาเป็นเดือนมีตัวเดียว ดูดเลือดลุงให้คันเล่นๆฮิ เปลี่ยนลิ้นเป็นคนก็คือน้องชายขาดสติ การพูดจาค่อนข้างเลอะเลือน เหมือนเด็กไม่มีสาระอะไร มักพูดเอาเรื่องการกระทำผิดของตัวเองมาโยนใส่ให้ลุง คือถ้าลุงทำผิดจริงน่ะ ย่อมไม่มีคนเห็น แต่นายนี่พูดเหมือนเห็นทุกเรื่องที่แสดงว่าพวกเขาทำเอง จึงนำมาพูดเล่าเรื่องได้ละเอียด ผมเองน่ะไม่เคยเข้าไปฟังญาติญาติป้าแตนพูด แต่ที่ทราบก็ฟังบ้างจากยูทูบเบอร์หลายช่องฝ่ายลุงนำมาพูดย้อนรอย ถือเป็นความบันเทิงของ FC ลุงยามว่างของทุกวันก็แล้วกัน ตอนนี้น่ะลุงป้าสบายสบายดีกินอิ่มนอนหลับทำงานต่างๆตามหน้าที่ที่ไม่โต้ตอบซึ่งดีแล้ว ส่วนถ้าพูดหรือแสดงความคิดเห็นเรื่องอื่นๆก็พูดไปเถอะไม่เป็นไร อย่าใส่ใจคนวิพากษ์วิจารณ์เพราะ ปากเราน่ะพูดดีได้เสมอ ตอนนี้น่ะกกอกมีรำหน้าองค์ปู่พญานาคทุกวัน ก็ดีแล้วเพราะแสดงถึงความสงบร่มเย็นของฝ่ายลุงป้า สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะออกมาตอบแทนลุงที่เมื่อเช้าน่ะ มึงออกมาดิ้น ไม่ต้องถึงลุงหรอกนะ กูตอบแทนลุงนะ กับป้าน่ะ หนูผี แล้วซัดกลับอย่างใจเย็นๆ ถึงวีรกรรมของหนูผี เพราะสิ่งที่มันพูดมาน่ะ มันไม่ได้เป็นความจริง เพราะฉะนั้นน่ะ มึงฟังให้ดีๆ มันว่าลุงทำตัวน่าสงสาร บ้านไม่มีอะไร ทำตัวน่าสงสาร เพื่อให้ FC หน้าโง่ คนที่มีเงินซิกแซกเรื่องการเงิน โอนเงินให้ลุง มันไปด่า FC ว่าหน้าโง่ แน่จริงน่ะมึงเอ่ยชื่อมาสิว่าชื่ออะไร ออกมาตอบหน่อย มโนไปต่างๆนานาว่า FC หน้าโง่ โอนตังให้ FC คนนี้น่ะฟอกเงิน FC ที่ได้ฟังควรตาสว่าง สิ่งที่มันพูดน่ะไม่ได้เป็นความจริง เพราะลุงเป็นคนดี คนก็เลยเห็นความน่าสงสาร คนก็เลยช่วยเหลือ FC ไม่ได้เป็นคนโง่ FC รู้ว่าใครผิดใครถูก ใครดีใครร้าย เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มึงด่า FC ควรไปคิดไตร่ตรองดูใหม่ มึงหาเรื่องให้ทัวร์ไปลงมึง ก็จะมี FC หน้าโง่ฝั่งมึงน่ะที่เข้าใจมึง คนดูมึงน่ะไลค์ 2,000 พันกว่า ตอนเช้า คนกดไลค์มึงน่ะ 900 1,000 2,000 1,000 3,000 นี่แหละ คือ FC หน้าโง่ มันหาว่าป้าน่ะเป็นวัวลืมตีน เรื่องอะไรครับ ไม่ดูแล พ่อ ไม่ได้ดูแลแม่ ปล่อยให้คนนอกมาด่ามัน มาด่าคนในครอบครัว มันออกมาเรียกร้องอีกแล้ว ออกมาเรียกร้องให้ป้าน่ะออกมาเตือนผมหน่อย เอาอีกแล้ว ป้าไม่ดูแลพ่อแม่ ทุกวันนี้น่ะ ป้าดูแลใครอยู่ ดูแลตาอยู่ ตาเป็นพ่อไหม แต่ทำไมน่ะ ป้าไม่ไปดูแลแม่ เมื่อก่อนเคยดูแล เคยส่งเงินให้ เคยเข้าไปเยี่ยมไปหา แต่ทุกวันนี้น่ะ ที่ป้าไม่เข้าไปเพราะอะไร เพราะหนูผี มันอยู่ มันขัดขวางไม่ให้เข้าไป